รอด้วย ม้าหาย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปองมารีวิวของเล่นจากแมคโดนัลด์เป็นล็อตที่ 3 นะคะ นี่ก็จะเป็นTransformer กับ My Little Pony เนี่ยนะคะ 2 อันนี้ เดี๋ยวมาดูTransformer ก่อนละกันเนาะ ตัวนี้จะเป็น Grimlock นะคะ นี่ ฮ่อเป็นอะไรอะเหมือนไดโนเสาร์ <laughs> เหมือนไดโนเสาร์ เดี๋ยวฟ้าใสอย่าเพิ่งเอาของแม่ไปสิ นี่ไดโนเสาร์ มีตรงกลางสามารถใส่ที่ยิงได้ มีที่ยิงด้วย <coughs> นะคะฟ้าใสเพิ่งเอาแม่ไปนะลูก นี่นะคะ ที่ยิงมันก็จะแบบเอาไว้ให้ใส่ได้ มีที่กดแน่ แล้วก็ใส่ตรงรู นี่ ใส่ตรงกลางนี้ก็ได้ ใส่ที่มือก็ได้ มือขยับได้หมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ มือขยับได้ด้วย แต่ว่าตรงหัวมันแบบปากมันจะงับนี้ได้ด้วยนะ งึดงึดงึดแบบนี้ อะไรลูก นี่งึดงึดเหมือนเป็นยางนะคะ ตรงหัวเหมือนจะแบบเป็นยางแข็งๆอะกับตรงแขนอะเป็นเหมือนยางแข็งๆหน่อย แต่ตรงส่วนอื่นก็จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ พลาสติกแข็ง อันนี้เราก็ลองมาใส่กันเนาะ ปึ๊บ ได้แค่นี้หรอ แล้วก็ยิง มันก็จะหมุนแบบอย่างเงี้ย ยิงยังไงก็ได้นะคะ เอาไว้ยิง อ๋อ อันนี้ยิงไม่แรงนะคะ ยิงเบาๆ ยิงเบาๆ ลองยิง อุ้ย ไปนู่นเลย อยู่ไหนเนี่ย เอาใหม่ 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 เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองยิงก่อน ชึ่ง มันจะยิงเบาๆนะคะ ไม่ได้ยิงแบบรุนแรงแบบว่าไม่ได้เจ็บนะคะ ก็คือเล่นแล้วก็ไม่ได้เจ็บ แต่ลองมาใส่ตรงมือบ้างเนาะ ตรงมือมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเอาเนี้ยใส่ได้ด้วย นี่ ฮ่า ถือไว้ นี่ แล้วก็ยิง เดี๋ยวเอาไว้กันก่อนเมื่อกี้ทำตก นี่ สมมุติว่า ปรับระดับสูงขึ้น ง่าย อุ้ย ไปไหนแล้ว นี่ไง เนี่ยค่ะ ก็จะเล่นประมาณนี้ อุ้ย แม่ใส่ผิดใช่ป่ะเนี่ย ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ นี่ฟ้าใสดูมันยิงนะใส่ดูมันยิงนะเดี๋ยวแม่ยิงฟ้าใสดีกว่า 1 2 3อุ้ยเข้าไปในเสื้อลูกเดี๋ยว นี่ ฟ้าใสกำลังกินนะคะก็เลยไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นใส่เดี๋ยวเรามาดูโพนี่กันบ้างตัวนี้ไว้นี่กันเดี๋ยวแม่ใส่ให้ เอาไว้บนนี้ดีกว่าฟ้าใสเดี๋ยว เอาไว้บนนี้ หนูก็ใส่ เดี๋ยวก่อนใส่ตรงนี้ค่ะ โอเค ต่อไปเป็น My Little Pony นะคะนี้จะเป็น Rainbow Dash นะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นเหมือนหวีน่ารักมากเลยนี่นะคะเหมือนหวีนะคะนี่ สีม่วงแล้วก็มีแบบวิ้งวิ้งด้วยอันนี้ก็คือเป็นฐานนะคะ นี่เป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นแบบขนก็จะเป็นแบบเรนโบว์เรนโบว์นิดนึงนะคะนี่น่ารักดี เดี๋ยวลูกเอามาใส่นี่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหวีไหนแม่หวีผมหน่อยสิไหนแม่หวีผมหน่อย <laughs> โอ้น่ารักมากนี่สวยเลยเดี๋ยวแม่มาวางพี่ม้าให้ก่อน วางพี่ม้า นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็แบบว่าเป็นเอาไว้ตั้งโชว์น่ารักมุ้งมิ้งนะคะก็ ฐานก็เป็นหวีเป็นอะไรแบบเอาไปเหมือนกิฟติดผมได้น่ารักดีนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นล็อตที่3แล้วที่ออกมา ไหนแม่จะให้แม่ยิงอันนี้เหรออ้าวแล้วตัวยิงไปไหนอะลูกตัวยิงไปไหนอะคะไหนเอามายิงม้าเหรอ อ้าวภาษาตัวยิงแม่ไปไหนแล้วคะ สีเหลืองอะลูกไปไหนแล้วนี่ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลอง ยิงม้ากันดีกว่าโหด <laughs> ใส่ดูนะ แม่จะยิงม้า เย้ เย้เจ็บไหม มันไม่เจ็บนะคะเพราะมันเบาอันนี้มันเบาไม่ได้แรงมากนะ มาใส่ช่วยแม่ใส่ ไหนลองยิงสิแม่ลองยิงก่อน นี่เห็นไหมมันเบา โอ้ย มาหนี หนีมาอยู่บนหัว ช่วยด้วย แกโดนยิงซะเถอะ นี่แน่
เก่งมะเก่งมะ
โดนม้าเจ็บไหม ยิงม้าอีกเหรอ พอแล้วมั้งลูก นี่ไหนเล่นไงเก็บเก็บเก็บอ้าวล่วงไปแล้ว ไหนแม่ใส่ให้ไหมอ่ะพี่ม้าขี่ ขี่ยังไงลูก ต้องขี่ยังไงขี่ตัวแม่เหรอ แก ขี่ยังไงอ่ะเอานี่แม่ลองใส่เปลี่ยนมือย่อ ฮ่าวันนี้เราจะไปตามอ้าวม้าหายม้าหนี รอด้วย ม้าหาย เหลือไว้แต่หวี หวีน่ารักเชียว ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะก็มายิงอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไว้ตั้งโชว์สวยงาม นี่นะคะ ล็อตที่3เดี๋ยว วันศุกร์หน้าก็เหมือนจะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะเพราะว่าเหมือน ของเซต2เซตนี้จะมีอย่างละ4ตัวเนาะ Transformer 4 แล้วก็ของ My Little Pony อีก4นะคะก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าวันศุกร์หน้าจะเป็นตัวอะไรออกมาใหม่ก็รอติดตามชมกันดูนะคะเดี๋ยวไงวันนี้แม่ปองกับน้องฟ้าใสลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเล่นของเล่นกันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะฟ้าใสสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม
เก่งมาก
Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้ ไม่มีทางพลาดคลิปใหม่ๆแน่นอนค่ะ